แต่ตัวนี้มันบางทำให้ลมมันมันดูดอากาศ
ใช่ไง ออกมาข้างบน
อันนี้คืออะไรยำวุ้นเส้นบ่
ใช่ค่ะเราเส้นค่ะ
ทอดปีกไก่
ผลไม้ด้วย
มันทำให้มันดูดลมได้ได้ยาก
มาอีกยัง สั่งจากยัง
ไม่สุดค่ะ
เนี่ย มันบางแล้ว
มีป่าน้ำแม่นบ่
ให้ดูดลมยากกว่าเดิมแต่แบบเนี้ยมันเป็นเหล็กกันเนี่ย
อ๋อ
บาทหนึ่งมะนาวให้ยัง
อืม
อันนี้น้ำใครใส่น้ำแข็งยายกินน้ำแข็งอยู่บ่
แรงกว่า
แล้วของเมนูเอ้ยของเมนูของนะคะ
เด้อ โอ้คือลมดีเถอะวะอากาศเนาะ
ไม่ดีเลยเอานี่
นะ
ไปแล้ว
นานมาแท้เอายาย
อ๋อ
ครับ
เอาลูกหลาน นะโมแม่
อ่าไม่อยากไปทำงานดูอันนี้ก่อน
ของคนไทยอย่างมาเปิดวะ
อยากให้ตัวเนี้ย กลับอีกตัวหนึ่ง
เรากินอยู่นานนะคะ
แล้วมันหายแต่มันหาย
ค่ะค่ะรู้แล้วค่ะรู้แล้วค่ะ แม่ เอาซ่อมหน่อย แป๊บนึงค่ะ ลองก่อน
อืม ดอกอะไรเมียว
ไม่รู้ค่ะ
อืม
เอายายน้อย อันนี้ของคุณยายค่ะ อันนี้ของยายน้อย ที่เหลือก็ ไม่รู้ อืมนี่ค่ะ กินได้ไหมคะ
อยู่เลย
โบไปนั่งที่เดิมเถอะเดี๋ยวเราผมเถอะ มามามาหยุดเล่นโทรศัพท์ได้แล้ว
ไม่ไม่โมดูนี่
มากินกินอะไรกินอะไรอ่ะมาอยู่มุมนี้ค่ะ
มันมันมัน